เห็นหัวแล้ว จะเป็นปลา ดุกนะครับทุกคน ก็ไม่ใช่ภารกิจนะครับ แต่เราก็ได้ตกแล้วก็เก็บเอาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ยอมขึ้นซะด้วยนะครับ อ้าว ได้ภารกิจมาด้วยครับทุกคนเป็น mission accomplish อะไรนี่ ช่างมันเถอะ เอานะครับ ก็จะเป็น อ๋อนาก็ได้เข้าไปดูแล้วเป็นปลาที่ เราตกในบ่อที่ไม่เกินเลเวล 20 นะครับ ได้ปลาครบทุกชนิดนะครับ size trophy ทั้งหมดนะทุกคน สวัสดีน้องๆหนูๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับ หากชอบ คอนเทนต์สไตล์ Triple SW28 ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้นาก็จะพาทุกคนไปลุยที่บ่อเนลินริเวอร์นะครับ เรามาลุยกันเลยครับกับบ่อเนลินริเวอร์และการจับปลาภารกิจเพื่อล่าเหรียญนะครับ นี่นะครับเราก็มากดรับภารกิจก่อนนะครับในการจับปลา ล่าภารกิจของเรานะครับในบ่อเวล10นะครับ นี่นะทุกคนเราก็ ยังต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็เข้ามา ก็ตกอยู่ตอนคืนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเราก็ จะใช้เหยื่อนะครับเพื่อในการล่าปลาแต่ละตัวในบ่อนี้นะครับ เราก็จะล่าปลาอะไรเราก็เลือกเหยื่อเลือกเบ็ดแล้วก็ เลือกเพื่อที่จะเข้าลุยในบ่อได้เลยนะครับ วันนี้น้าก็จะใช้เบ็ดเบอร์4นะครับในการล่า largemouth bass แล้วก็ small bass นะครับ นี่ครับจะตกอยู่ตรงนี้นะครับ ตกอยู่ตรงรถเสียนะครับที่เขามาทิ้งไว้ใน บ่อของเรานะครับ วันนี้ มาขึ้นมาให้ทุกคนดูนะครับ ตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไรชนิดอะไรนะครับ มา นี่นะครับ จุดที่เราตกอยู่เรื่อยๆประจำนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เห็นหัวแล้ว จะเป็นปลา ดุกนะครับทุกคน ก็ไม่ใช่ภารกิจนะครับ แต่เราก็ได้ตกแล้วก็เก็บเอาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ยอมขึ้นซะด้วยนะครับ ปลาอื่นก็เข้าอีก จะเข้าก็ออกจะเข้าก็ออกเอาสวิงตักซะเลย นี่นะครับ มาดูกันนะครับ น่าจะไซส์ใหญ่อยู่นะครับ8 กิโลครับทุกคน มา ย้ายที่ดีกว่าตกเมื่อกี้ก็จะเป็น ปลาดุกเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราย้ายที่มาดีกว่านะครับ เราใช้ seiner ในการตกนะครับ นี่นะครับ เราจะล่าเจ้า smallmouth bass นะครับ ก็ต้องใช้ seiner นะครับ แล้วก็largemouth bass นะครับ เราก็ต้องใช้ seiner เหมือนกันนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไรนะเพราะว่า เริ่มเข้าแล้วนะครับทุกคน มาดูกันครับตัวแรกของเรานะครับมา น่าจะใช่นะเราเอาขึ้นมาให้ทุกคนดู ปิ้ง นี่ครับ Small Ball Bass นะครับตัวแรกของเรานะครับ 1.8 กิโลนะทุกคน300เลยครับโอ้น่าจะเป็นปลาดุกนะทุกคนนะ มาดูแล้วครับเห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวดเขาโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ไงครับปลาดุกนะทุกคนเนาะ เป็น trophy นะครับ ปลาดุกนะครับ ไซส์12-13 กิโลเลยนะทุกคน ว่าแล้วทำไมเข้ายากเลยอ้าว ได้ภารกิจมาด้วยครับทุกคนเป็น mission accomplish อะไรนี่ช่างมันเถอะ เอานะครับก็จะเป็น อ๋อนาก็ได้เข้าไปดูแล้วเป็นปลาที่ เราตกในบ่อที่ไม่เกินเลเวล 20 นะครับ ได้ปลาครบทุกชนิดนะครับไซส์ trophy ทั้งหมดนะทุกคน ถึงจะได้แต่ภารกิจนี้ห้าม เลเวลเกินด้วยนะครับนี่ครับมาดูครับตัวต่อไปนะครับ เราจะตกอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับตอนกลางคืนนะทุกคน เพื่อเราจะได้ล่าปลาให้ครบนะครับ ส่วนเจ้าพิกาเรลเราตกก่อนวันเอานะครับ นี่มาดูกันครับ Largemouth bass นะครับตัวที่2ของเรานะครับ ตัวต่อไปเราก็จะตก เจ้าอะไรนะต่อไป American shark อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มาดูจุดนี้นะครับเราตกเจ้า pickerel นะครับนี่ครับ ตกง่ายๆนะครับนะใช้ popper ในการตกเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ได้มาแล้วทุกคนภารกิจนี้ก็สำเร็จนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้อะไรบ้างกับภารกิจนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่นะครับภารกิจล่าปลาล่าเหรียญแบบสบายสบายสไตล์ Triple S นะครับนี่ครับ โอ้ยเราก็กดรับไปเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ตังค์และได้เหรียญมาฟรีด้วยครับทุกคน หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็กดกระดิ่งกันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ